ต้นฮักกกอกตาครับ
ใช่
ตาดีใจเรื่องอะไรครับตา
ใครตอบไม่ถูกแน่นอน
เอ้าหนูไม่ได้ดู
อ่าเรื่องอะไรเรื่องอะไรครับเรื่องอะไรครับ
เรื่องอะไรคะ
อืม
เรื่องอะไรคะคุณตา
ยายสมควรเว้านำบ่เลยดีใจล่ะ
เออจริงเหรอ
ไม่ใช่
เนี่ย
อ้าว
เอาเอาละเอาละเอาละ
หาแล้วเมื่อเช้าเขาไปหายายชุมควรแล้ว
เหรอ
ก็ยังไม่เท่า
ยังไม่เท่าหรอกครับ
โอ้เหรอเอาคุณ
ยังไม่เท่าหรอกครับ
ชาญออกมา
ตาเดี๋ยวคุณยายน้อยใจอีกนะ
จากบ้าน
ไม่ไม่เกี่ยว
ดีใจอะไร
อ
ไม่น้อยใจ
แต่เช้านะครับ
ืม
ยายสมควรเว้านำเนี่ย
ก็ดีใจอันนี้
ดีใจ ดี
อันนี้ก็อีกอีกเรื่องเรื่อง
อือฮึ
ดีใจเรื่องอะไรครับ
ตาคิดว่า FC ตาตายเอ้า
อ้าวเหรอเอาแล้วกัน
แต่ตาเพิ่งเข้ามาตั้งแต่ปีหกสามน่ะ
ฝันเหรอ
โอ
อืม
เข้าเข้ามาทักทายตาเมื่อคืนตาดีใจ
้
อ
อ๋อื ว่าดีใจเรื่องอะไรเนาะ
ม
นึกว่าดีใจใครทายไม่ถูกแน่นอน ตาก็บอกว่าใครทายไม่ถูกแน่นอน
อ๋อ
อืม
นึกว่าไปหายายมาแล้ว
เนาะ
นึกว่าไม่ได้
ไปมาแล้วเมื่อเช้าคุยมาแล้ว
เป็นไงมั่ง
เฮ้ย
อ๋อเหรอ
ไปคุยมาแล้ว
เรียบร้อย คุย
เออ
เรียบร้อย
มาแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ร้อย
อุ้ย
พูดคำเดียว
โอ้โอ้ไม่ใช่
พูดคำเดียว
ฮะ
พูดคำเดียว
พูดคำเดียวบอกว่าเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใช่คือ
บ่
อ่าฮะ
เข้าใจเข้าใจกัน
นึกว่า
เอ้
โอ
แล้ว
้
ด้วยค่
ย
ย
นึกว่าเว้าคำเดียว
ะ
เขาเว้าเบิดสะดอก
เข้าใจกันแล้ว
เข้าใจกันแล้ว
นั่นนั่นก็ใช่นั่นก็ใช่นั่นก็ใช่
แล้วพ่อยิ้ม
ดีใจด้วยค่ะตาดีใจด้วยค่ะ
นั่นก็ใช่
ดีใจด้วยนะครับ
วันแรกนะที่เข้าบ้านแล้วยายคุยด้วย
อ๋อ
โอ้เมื่อวานไม่ใช่ เมื่อวานไม่ได้ไป วันก่อนน่ะไป
อืม
อ๋อ
ไปนะ
วันก่อนไปเรียบร้อยไหมครับ
ไปก็คุยกันด้วย
อือฮึ
ก็ก็ไม่มาก
คุยกันเรียบร้อยนะ
อ๋อ
แต่คุยกันนะครับ
แต่ว่าเมื่อเมื่อเช้าไปแต่เช้าเลย
เมื่อเช้าไปแต่เช้าเพราะว่าวันนี้ตามีธุระไป
ขี่รถผ่าน
อ๋อ
อืม
ตามีธุระไปวันนี้ตามีธุระไป ก็เลยไปหายาย
อืม ยายพูดด้วย
ก็พูดด้วย
คุยด้วย อ่า
ยายน่ารักมาก
แน่เออยายน่ารักมากนะครับ
คุณตาดีใจแล้ว
ใช่ใช่
เราอยากถามจะโดนบ่ส่งเนาะ
อืม
หึ
เขานี่คือขี่รถผ่านคู่มือคู่มือแท้อยากถามคือบ่แวมาเนาะละลาย
เออ
นั่นแหละ
เนาะ
ไม่ใช่ เราเราต้องง้อเขา
เราต้องงอ
เออ
แน่
เขา
เราต้องง้อเขา
เราเป็นผู้ชายเราต้อง
นี่
ใช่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 
ง้อเขา
อืม
ต้องง้อเขา
อืม
เรารู้ว่าเราผิดแล้วก็ต้องง้อเขาใช่ไหม
ใช่
เนาะ
อ่าแล้วแล้วคุณ
ก็
ดีค่ะ
ยายพูดยัง
มัน
ดีค่ะคุณตา
ไงบ้างคะตา
ปลื้มเลย
มันเป็นเรื่องธรรมดาเนาะลิ้นกับฟัน
คุณยายก็พูดว่า
อ่ะ
ปลื้มแทน
อ่าเดี๋ยว
จะไป
ตา
แป๊บหนึ่งนะ
ก็ไป
ชาญเลย
อืม
หืม
คือ
ตาแป๊บหนึ่ง
ใคร
ครับ
อืมเมื่อย
ไม่รู้ว่าวันนี้ตาจะไปไหน ใครไม่รู้ด้วย
อ๋อ
อืม
รู้ไหม
ไม่รู้ค่
ไม่รู้
เออเพราะว่าไม่รู้ไม่รู้คลิป
ะ
อืม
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 อืม ตาคุยกันกับลูกเมื่อเมื่อคืน
อืม
ตาว่าจะไปวันนี้
ตาจะไปต่อชะตาเหรอ
ใช่
แน่ ผมรู้ ผมดูอ่า
เนี่ย ถ้าดูก็รู้ ถ้าไม่ดูก็ไม่รู้
อ่า
ก็เลยเข้าไปหายายเมื่อเช้า เรื่องนี้แหละ
อ๋อยายบอกว่า
ยายก็บอกว่า ไปก็ไป
ไป
ไปก็ไป
อืม
เนี่ย
อืม
ไปก็ไป
คุณยายไปด้วยไหมคะ
ไม่ได้ไป
อืม
ตาก็ไปกับป้าแตนลุงพลนี่แหละ
อืม
อืม
ตาก็ไปกับป้าแตนลุงพล
ขึ้นรถตอนไหน
นะ
ขึ้นรถตอนไหน
ไม่รู้ว่า จะไปช่วงบ่ายๆนี่แหละ
เออ
อืม การต่ออายุใช่ไหม
เออเออต้องต้องบายเนาะ
การต่ออายุการสะเดาะเคราะห์ก็ต้องเป็นช่วงบ่าย หรือ
ไปไหนไปวัดพระธาตุพนมนู่น
ไม่สกลนครเรานี่แหละ
บอก
ที่เคยที่เคยพา ที่เคยพาลุงพลป้าแตนไป
อ๋อ
ไปสะเดาะเคราะห์ตั้งแต่
อืมอืมอืม
ครั้งแรกๆได้เกิดเรื่องแรกๆน่ะ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ที่เคยไปตอนนั้นนะก็เลยก็เลย ทีนี้มามาถูกกับตัวเองมาถูกกับมาถูกกับตาเองก็เลยตาก็เอ้า
อืม
มันกลับย้อนมาอีกก็เลยไป ไปก็ดีแล้วแล้วก็ไป ก็เหมือนเรา เหมือนเราที่ว่าป้องกันไว้ก่อน
อืมครับ
ก็เหมือนฉีดวัคซีนโควิด เนาะ
อืม
ติดถ้าหากติดก็ เราก็พอใจ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ก็เหมือนกัน คือเราเราตกชะตาของเรา ถ้าหากเป็นไปก็ถือว่าเราได้ทำแล้วนะ คิดอย่างนี้
เป็นไง เป็นยังไง คลิปปังสุดยอดเลยเนาะ
ไม่ไม่ได้เลยตาไม่ได้เลย
ไม่ได้เหรอเอ้า
ไม่ได้เลย
ทำไม
ติดเหลือง
โอ้
อ่าติดเหลืองหมดเลย
ของผมก็เหลือง
อ่าติดเหลือง
อืม
นอกจากลูกหลานเขาดูดไป
อื
แล้วเขาเขาได้ก็
ม
เออได้เนาะ
ก็ไม่ว่า
อืม
ดูเมื่อเช้ายังเหลืองอยู่เลย
อ๋อเหรอ
ใช่ คือให้
อืม
ให้เขาแก้ให้แล้วก็
ยังเหลืองอยู่
ยังไม่หายยังไม่หายก็แล้วไป
สามวัน
ตาดูหน้าตาสดใสขึ้นเนาะวันนี้เนาะ
แม่
ก็สดบ้างไม่สดบ้าง
สดบ้างไม่สดบ้างโอ้โห
บ้าสดบ้า
ใช่
ได้ขี่รถผ่านหน้าบ้านแล้วได้พังไปแล้วก็ดีเลย
เออ เนาะ
เออ
ก็ก็คุยกันด้วย ก็คุยกันด้วย คือเราก็พยายามทำข้อความเข้าใจนะ
อืม
กับ
อืม
ครอบครัวของเราเนาะอะไรอะไรจะเข้าครอบครัวของเรา
แบบนี้ต้องซื้อซื้อหนังเค็ม
อืม
ว่า
ซื้อ
หนังแคม
ซื้อ เสกหนังนะเสกหนังเค็มเข้าท้องเลย
เสกหนังเค็มเขาทอง
อืม
เออ
เสก
เอาหนังเทียม
เนาะ
มันมันรุ่นนี้แล้ว
รุ่นนี้แล้ว อ๋อ
มันเสกไม่ได้
อ๋อเหรอ
จริง
รุ่นรุ่นฉีดยาไม่เข้าแล้วเนาะ
ๆเออ
อืม
รุ่นฉีดยาบ่เข้าแล้วรุ่น
ต้องต้องนี่
ไม่ ฉันคือก็คืออะไรล่ะ เราบอกไม่ถูกเนาะ
อืม
เราบอกไม่ถูก
อ่ะนั่งแล้วนั่งครับนั่งนั่งนะ
อ่ะ
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เสกไม่เข้าต้องสอบถาม
เออ
ลุงจิมมี่
เออ
ลุงจิมมี่
นั่งนั่งนั่งตานั่ง
อ่าลุงจิมมี่มีเคล็ดลับ
สวัสดีค่ะ FC ทุกคนนะคะ
แม่นบ่ ไม่เอาไม่เอา
ใช่ไหมลุงจิมมี่
นี่ก็กำลัง
เอ
บอ
เออ
อ
พูด
เสียง่ายๆ
แน่นอนนี่
ถึงว่า
หนังเข้าท้อง
ดู
ตาไปคืนดีกับยายแล้วนะคะ
เออ
ก็ ยายก็
ตาเอา
ก็ไม่มี
ไข่ไหม
นะคะ
คาถามันหมดนะ
นะ
คาถามันหมดแล้ว
เหรอ
คาถามันมันไม่
มันเสื่อม
คมเหมือนแต่ก่อน
อ๋อ มันไม่คม มันไม่ขลังเหมือนแต่ก่อนโอ้ย
นี่
มันไม่ขลังแล้ว
มันไม่ขลังแล้ว
จมมนต์ที่ไรก็โอ้โห มันไม่ขลังแล้ว
ลืมยำไหนลืมยำนั่น
อืม
มันลูกเคยถ่ายหรือว่าไอ้อู้อู้อู้
ไปง่ายง่ายนู้นนาทีมาเนาะ
อ๋อ
นาทีมาต้องรอนาทีด้วย
พันใบ
ค่อยไป
พันใบเต็มรถไม่เต็มหรอเต็มรถกี่ใบ
อืม
ผมว่าถ้าไป ไปต่อชะตามาเนาะ
ไข่
ไปต่อดวงชะตามาเนี่ยชีวิตคุณตาก็
ไข่ไก่นะขึ้นไป
ต่อดวงชะตามา อาจจะดีขึ้นกว่านี้เนาะ
ใช่
อืม
เอ้ย
ช่วงนี้มัน
ลุงพลก็
ดวงดวงตกเนาะ
จะออกมาทำงานแต่
เบิ่งการแต่งตัวและนาจะมีอยากจะสอบ
เช้า ใช่ใช่ใช่
ไปแม่ไปช่อง
งานเข้าแต่เช้านะครับเนาะลุงพลก็
เราเราคุยกันแล้ว
อ่า
เราคุยกันแล้วกับเขาเมื่อคืน
ครับ
แต่ช่วงบ่ายๆนี่แหละ
อืม
เฮ็ดเวียกซะก่อน
ลุงถอยรถมาฮะ
นะครับ FC นะครับลุงถอยรถ
สวัสดีทุกท่านทำงานก่อนเนาะ
ลุงถอยรถมาแล้วนะครับ FC
ตาชาญบอกว่าวันนี้
ครับลุงถอยรถออกมานะครับ
ก็แล้วแต่
เรียกเขาบอกว่าวันนี้เราต่ออายุนะครับตาชาญจะไปต่ออายุกันนะครับ
กี่โมงไปวัดที่วันนี้จะคุยกันเรื่องนั้นหน้าบ้าน
ครับก็ขอครับลุงก็เอารถมาจอดหน้าบ้านนะครับ FC นี่นะครับ
ระวังระวังรถด้วยนะนุนุเอารถออกหน่อยนุ
บ่ต้องเอาออก
เราเห็นอยู่เราส่องเราเปิดกระจก
ว่ามันส้นเลยส้นรถรถเจ้าของมัน
นะครับผมนี่ครับก็เป็นบรรยากาศนะครับ ตอนนี้นะครับเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
คืนดีกันแล้ว ดีใจด้วยนะครับ ปีใหม่ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาตาชาญยายก็รับเข้าบ้านเรียบร้อย
แล้ว ก็
ดีใจกับตาด้วยเด้อนะ
อยากถามว่า
ถามว่า
คนเรา
คนเรา
แต่งงานกันไป
อืม
เคยทะเลาะกันไหม หรือไม่เคยเลยมีไหม
บ่มี
ช้อนช้อนช้อนกับฟัน
ลิ้น
นั่นแหละ
อ้าวช้อนกับฟัน
ก็เหมือนกัน
ลิ้นกับ
เออ
ฟันก็ทะเลาะกันบ้าง
ถ้าหากใครแต่งงานกันไปแล้ว
ค่ะ
จนไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร ไม่เคยทะเลาะกันเลย
อืม
ตาจะไปกราบเท้าเลย
อันนี้
ใช่ใช่ตา
นะ จริงๆอืมนี่ขนาดตาอายุหกสิบเจ็ดสิบแล้ว
ครับ
ค่ะ
ตาก็
ต้องมีบ้าง
พ่อหนูนะอายุเก้าสิบกว่าแล้ว กับแม่หนูหนูไม่เคยเห็นแล้วเถียงกัน
ครับคลิปนี้ครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ